สวัสดีครับคุณบาสครับวันนี้มีอะไรให้โอรับใช้เอ้าวันนี้ทำไมหน้าเศร้าอย่างเงี้ยครับคุณบาส
คุณโอครับ ผมโดนหลอกครับคุณโอ
ฮะ ใครมาทำไม่ดีมีร้ายคุณบาสหรือเปล่าครับ
ขี้คงขี้สบายไปหลายรอบแล้วครับทุยคืออย่างนี้ครับคุณโอ ผมไปซื้อนาฬิกามาเรือนนึงครับ เจ้าของก็ใจดีเขาลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับคุณโอ เนี่ยครับ จากหกแสนเหลือสามแสนบาทครับคุณโอ ไอผมเองก็ศึกษาข้อมูลในเว็บเรียบร้อยแล้ว แต่พอซื้อมา ปรากฏว่าผมถูกหลอกครับ
นี่แหละครับคุณบาสของถูกและดีมีที่ไหนหลายๆคนก็โดนหลอกมาอย่างนี้รายละเอียดในเว็บสมัยนี้ใครๆก็เขียนได้ครับคุณบาสอย่างร้านผมเนี่ยร้านเก้านาฬิกานะครับผมดูแลตั้งแต่วินาทีแรกที่ลูกค้าซื้อไปนะครับใบรับประกันเราก็มีให้นะครับหน้าร้านเรามีชัดเจนนะครับนั้นลูกค้าซื้อสินค้าไปรับรองว่าสบายใจนะครับและที่สำคัญคุณบาสไม่มีย้อมแมวครับที่นี่
มีย้อมแมวขายผมโดนย้อมแมว ผมอยากตายครับคุณโอ ย้อมแมวจีโดนใจมา
ใจ ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณบาสทุกปัญหามีทางออกครับ
คุณโอนี่หน้าตาดีและยังจิตใจดีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
อย่างนี้ละกันครับคุณโอจิตใจดีอย่างคุณโออย่างนี้เนี่ย ผมขอนาฬิกาปลอบใจสักเรือนหนึ่งได้ไหมครับถือว่าสงสารผมเถอะคุณโอ
นะ เอาเป็นว่านาฬิกาปลอบใจตอนนี้ยังไม่มีนะครับเอาเป็นส่วนลดให้คุณบาสเยอะๆแล้วกันนะครับงั้นผมขอตัวไปดูดูแลลูกค้าฝั่งนู้นก่อนนะครับ
คุณโอ
ขอตัวเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องมาดูแลต่อคุณบาสดีขึ้นครับ
จะไปแล้วเหรอผมยังไม่หายเศร้าเลยครับย้อมแมวหาย ผมโดนหลอก